明けましておめでとうございます。これは日本のお正月の挨拶なんですけども、お正月は、1年の始まりの日なので、今年1年、皆さんが幸せに暮らせるように祈ってます。สวัสดีปีใหม่ครับ
ก็ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่นี้ แล้วก็ใครที่คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา ใครที่เดินทางกลับต่างจังหวัดที่ไปหาครอบครัวก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วก็ขอให้ชีวิตมีแต่ความสุข มีแต่สุขสมหวังตามที่ทุกคนต้องการครับผม สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่แฟนบอลทีมชาติไทยทุกๆคนนะครับ ก็ขอให้ปีใหม่นี้ทุกๆท่านมีความสุขมากๆนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ คิดหวังสิ่งไหนก็ขอให้สมหวังทุกอย่างเลย ก็ดูแลตัวเองด้วยครับ ก็ขอให้มีความสุขมากๆในปีใหม่นี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แฟนๆช้างศึกทุกคนนะครับผมก็สวัสดีปีใหม่นะครับผม Happy New Year ครับใครที่จะกลับบ้านหรือกลับต่างจังหวัดนะครับ ก็ขอให้ทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยแล้วก็โดยสวัสดิภาพครับผมก็ สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ก็ให้มีความสุขเยอะๆ กับเดินทางให้ปลอดภัยครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคนนะ I wish everybody health and luck in everything you do นะครับ.